ถูออกให้มัน
ตะวันเฮ็ดอีหยังน่ะลูก
ผมล้างผักซอยจู๋ครับ
ลูกสิมาเฮ็ดแบบนี้ได้จั่งใดลูกเป็นผู้ชาย
แม่ สมัยเนี่ยผู้หญิงผู้ชายน่ะ เขาก็ซอยกันเฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะจ้า
บ่ได้ แม่เลี้ยงลูกของแม่มาเนี่ย แม่บ่เคยให้ลูกของแม่เฮ็ดแบบนี้จักเทื่อ
เขาว่าเธอควรไปหาสมัครงานได้แล้วนะ แต่ที่ย้ายมาอยู่กับแม่อะเธอก็ว่างงานมาเดือนกว่าแล้วเด้
เดี๋ยวเขาสิลองไปหาเบิ่ง แต่ว่าขอปรึกษาแม่ก่อนเด้อ
ปรึกษาเฮ็ดหยัง นี่เจ้าของก็ใหญ่พอที่จะตัดสินใจอิหยังเองได้แล้วนะ
เป็นหยังต้องให้ลูกแม่ลำบากไปเฮ็ดงานนำเหรอถ้าจูเนียร์น่ะอยากสร้างอนาคตก็สร้างไปติล่ะ สิมาบังคับลูกแม่เฮ็ดหยัง
เขาเลิกกันเถอะ เขาทนกับคนที่เป็นลูกแง่ติดแม่ต่อไปบ่ได้แล้ว เขาพยายามเฮ็ดให้ตะวันเป็นคนที่โตขึ้นนะ แต่ตะวันก็ยังเลือกที่จะอยู่ที่เดิมที่แม่เคยวางไว้ให้ เขาว่าตะวันกลับไปเป็นเด็กน้อยของแม่ต่อไปเถอะ ถ้ามีแฟนที่เชื่อฟังแม่ แต่เฮ็ดอิหยังบ่เป็นจักอย่าง จนดูเหมือนเด็กที่บ่รู้จักโตสักที ทุกคนจะเฮ็ดจั่งใด
จู มื้อนี้เฮ็ดหยังกินอะ
อ๋อ ว่าจะเฮ็ดผัดผักกับแกงจืดน่ะ เออ นี่เจ้าของว่างอยู่แม่นบ่
อืมว่างอยู่ เป็นหยัง
ดีเลย มาซอยเขาล้างผักแหน่
เขาเฮ็ดบ่เป็นน่ะ บ่เคยเฮ็ด
มันบ่ได้ยากเลย มานี่เดี๋ยวเขาสอนง่ายๆเอง ลองเบิ่ง
มันจะดีบ่ เขาเป็นผู้ชายเดะ เขาเฮ็ดอิหยังจั่งซี้บ่เป็นดอก
มันบ่ได้เกี่ยวดอกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ของแบบเนี้ยแฮ่งซอยกันเฮ็ดน่ะแฮ่งจะแล้วไว มาเดี๋ยวเขาสอน มา นี่เจ้าของก็แค่ล้างใส่น้ำจั่งซี้ ขี้ดินตรงเนี้ยเจ้าของก็ล้างมันไป นี่ ถูออกให้มัน
ตะวันเฮ็ดอีหยังน่ะลูก
เพราะผมล้างผักซอยจู๋ครับ ล้างซอยกัน สิได้แล้วไวไว
ลูกสิมาเฮ็ดแบบนี้ได้จั่งใดลูกเป็นผู้ชาย มันบ่แม่นหน้าที่ของลูก นี่มันเป็นหน้าที่ของเมียที่จะต้องเฮ็ดให้ผัวอยู่แล้ว
แม่ สมัยเนี่ยผู้หญิงผู้ชายน่ะ เขาก็ซอยกันเฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะจ้า มันบ่ได้มีแบ่งแยกดอกว่าหน้าที่ใดต้องเป็นของผู้หญิง จูว่าของแบบเนี้ยเฮ็ดซอยกันนั่นล่ะจะได้แล้วไวไว
บ่ได้ แม่เลี้ยงลูกของแม่มาเนี่ย แม่บ่เคยให้ลูกของแม่เฮ็ดแบบนี้จักเทื่อ หรือว่าตอนที่อยู่นำกันสองคนน่ะ จูเนียร์น่ะให้ลูกของแม่เฮ็ดแบบนี้ตลอดเลยติ
อุ้ย บ่เดะแม่ ปกตินี่ถ้าอยู่นำกันก็สิสั่งมากิน ถ้าบ่สั่งมากินนี่ก็สิออกไปกินข้างนอก ปกติจูบ่ค่อยให้ผมเฮ็ดหยังแบบนี้ดอก
ต่อไปน่ะบ่ต้องไปเฮ็ดเด้อลูก ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของเมีย หรือว่าจูเนียร์เฮ็ดส่ำนี้น่ะ จูเนียร์เมื่อยซะติ
ก็บ่ได้เมื่อยดอกจ้ะแม่
เฮ้ย ป่ะๆๆลูก ต่อไปอย่าไปเฮ็ดแบบนี้อีกเด้อ เข้าใจบ่
ครับ
ไปเด็กดีของแม่
โห คือหอมแท้อะ อิหยังอะ
นี่ กาแฟมังกรดำคอฟฟี่โตนี่เลย เนี่ยบ่แม่นแค่หอมเดะแถมยังรสชาติแซ่บกลมกล่อมอีกต่างหาก อยากลองกินเบิ่งบ่ล่ะ
เอา ว่าแต่เพิ่งรู้เดะว่าจูกินกาแฟนำ บ่ย้านอ้วนติ
โอ๊ย กาแฟโตเนี่ยเขาเห็นหมู่เขากินกันหลายคน เห็นบอกว่ากินแล้วอ่ะมันดีต่อสุขภาพ กินแล้วอ่ะช่วยบำรุงกระดูกแล้วก็ข้อต่อ ที่สำคัญอะนะมันบ่มีไขมันบ่มีน้ำตาลแล้วก็บ่มีคอเลสเตอรอลกินแล้วบ่อ้วน เขาก็เลยเอามาลองกินเบิ่งอ่ะ แต่ว่ารสชาติมันก็แซ่บดีนะ
เป็นตากินเนาะ
ลองบ่ล่ะอันนี้ลองเบิ่ง เออตะวัน เดี๋ยวกินแล้วแล้วอ่ะพาเขาไปเฮ็ดธุระอยู่อำเภอแหน่เด้อ
ธุระอิหยังล่ะ
ธุระพ่อกับแม่เขานี่ล่ะ จะไปเดินเรื่องที่นาให้เพิ่นน่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเขาไปขอแม่ก่อนเด้อว่าแม่สิให้ไปบ่
เดี๋ยว ยังต้องขออีกอยู่ติ นี่ตะวันก็ใหญ่แล้วเด้
เอ้า เราสิไปไสเราก็ต้องขอตั่วเนาะ เดี๋ยวเพิ่นเป็นห่วง คันซั้นท่าก่อนเด้อ เดี๋ยวมา
ตะวัน คนที่ตัดสินใจเองบ่เป็น แม้แต่เรื่องเล็กๆยังต้องขออนุญาตจากแม่ เธอ ค่าใช้จ่ายในบ้านเดือนนี้รวมรวมกันแล้วก็หลายพันเลยอะ นี่ฟังอยู่ปะเนี่ย
ฟังอยู่ ว่าแต่จูว่าหยังเกาะเมื่อกี้
เขาว่าเธอควรไปหาสมัครงานได้แล้วนะ ตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่กับแม่อะเธอก็ว่างงานมาเดือนกว่าแล้วเด้ แล้วเงินเดือนเขามันก็บ่ได้หลายอิหยังเลย ถ้ายังเฮ็ดอยู่แบบเนี้ยเขาว่าเงินเดือนเราอะคงจะบ่เหลือใช้แล้วล่ะ
เขาก็บ่รู้ว่าสิไปสมัครงานไสอะ เดี๋ยวนี้งานมันหายากคือหยังนี่
งานมันบ่ได้หายากอิหยังเลยนะ ถ้าเราบ่ได้เลือกหลายปานนั้นน่ะจั่งใดมันก็มีงานให้เราเฮ็ดอยู่แล้วอะ ตะวัน นี่บ่ได้คิดฮอดอนาคตของเฮาเลยแม่นบ่ถ้าจะมาอยู่กันแบบนี้ไปเรื่อยๆจั่งใดมันก็บ่ได้ดอกเด้
โอเคโอเค ถ้าซั้น เดี๋ยวเขาสิลองไปหาเบิ่งแต่ว่าขอปรึกษาแม่ก่อนเด้อ
ปรึกษาแม่ ปรึกษาเฮ็ดหยัง นี่เจ้าของก็ใหญ่พอที่จะตัดสินใจอิหยังเองได้แล้วนะ แค่เรื่องหางานหาเงินเพื่ออนาคตเจ้าของอะบ่เห็นจะต้องปรึกษาอิหยังแม่เลยอะ
เป็นหยังต้องให้ลูกแม่ลำบากไปเฮ็ดงานนำเหรอ
แม่ แม่ก็ฮู้ว่าเราต้องใช้จ่ายซุมื้ออะแม่ อีกอย่างหนึ่งมันก็เพื่ออนาคตนำแต่ถ้ายังบ่เฮ็ดอิหยังอยู่แบบเนี้ยบ่ต้องไปหวังอิหยังเพื่ออนาคตดอก แค่ตอนเนี้ยมันก็ลำบากแล้วนะแม่
ลูกแม่น่ะยังเด็กน้อยอยู่บ่ต้องไปฟ้าวคิดเรื่องถึงอนาคตขนาดนั้นดอกบ่ต้องฟ้าวดอกลูก
เด็กน้อยอยู่ แม่ นี่ลูกแม่อายุ26แล้วนะมันเด็กน้อยตรงไหนอะแม่
26ก็ยังเด็กน้อยอยู่ดีนั่นล่ะถ้าจูเนียร์น่ะอยากสร้างอนาคตก็สร้างไปติล่ะสิมาบังคับลูกแม่เฮ็ดหยัง
แม่ แล้วจูเนียร์บังคับตรงใด จูเนียร์กับตะวันเป็นแฟนกัน ในอนาคตข้างหน้าก็ต้องอยู่ร่วมกันกับตะวัน แล้วหาเงินเพื่ออนาคตไว้มันก็ดีแล้วบ่แม่นติแม่
สิมาให้ลูกแม่แบกรับอีหยังหลายปานนั่นน่ะบ่เอาดอกเมื่อยแย่เลย บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังให้มันหนักหนาปานนั่นดอกลูก ลูกก็โตน้อยๆส่ำนี้นี่เองเนาะลูกเนาะ เนาะ
แล้วยังเป็นคนที่บ่แม้แต่จะคิดถึงอนาคตของเราสองคนในมื้อข้างหน้าเลยสักนิด บ่เข้าใจเลย ว่าเป็นหยังแม่ของตะวันต้องเลี้ยงลูกให้เป็นแบบนี้ หรือเพียงเพราะรักลูกเกินไป จนบ่อยากให้ลูกเติบโตและไปจากเจ้าของเท่านั้นเอง
จู เป็นหยังอะบ่สบายบ่ แล้วเป็นหยังบ่สบายคือบ่บอกเขา แล้วสิตื่นมาก่อนเฮ็ดหยัง แล้วสิมาเฮ็ดงานบ้านเฮ็ดหยังนี่เดี๋ยวให้แม่มาเฮ็ดให้ก็ได้ จูไหวบ่นี่
อืม
แล้วนี่ เขาต้องเฮ็ดจั่งใดนี่
เดี๋ยวเขาขึ้นไปนอนพักจักคราวมันก็ดีขึ้นแล้วล่ะ
อ๋อ เขาต้องพาจูขึ้นไปนอนบ่
เป็นอีหยังนี่จูเนียร์สวยป่านนี้แล้วกับข้าวยังบ่แล้วจักอย่างอยู่
อ๋อแม่ จูป่วยโตร้อนมากเลยนี่
บ่สำบายติเฮ้ยตะวันอย่าไปใกล้เด้ลูกเดี๋ยวสิบ่สำบายไปนำ
โอ้แม่ จูบ่สบายอยู่เดะนี่
ก็นั่นล่ะช่วงนี้น่ะไข้หวัดใหญ่น่ะกำลังระบาดอยู่ผู้ใดเป็นไข้น่ะเสี่ยงลูกอย่าไปอยู่ใกล้หลายลูกถ้าติดมาน่ะสิเฮ็ดจั่งใด
คันซั้น จูขึ้นไปนอนเองก่อนเด้อ เขาบ่อยากติดไข้นำอะ
ช่วงนี้นะก็แยกกันนอนก่อนเด้อลูก ไปตะวันอย่าไปใกล้คนไข้โดนหลาย จูเนียร์กินข้าวกินยาเองเด้อลูก ไปลูกอย่าไปใกล้หลายช่วงก็สิเป็นไข้นำเขา
ตะวัน
เอ้า จูเซาไข้ไปนี่
เฮาเลิกกันเถอะ
จูเว้าอิหยังของจูนี่
เฮาเลิกกันเถอะ เขาทนกับคนที่เป็นลูกแง่ติดแม่ต่อไปบ่ได้แล้ว คนที่เฮ็ดอีหยังเองก็บ่เป็น ตัดสินใจอีหยังเองก็บ่ได้ ต้องคอยให้แม่ตัดสินใจแทนอยู่ตลอด เขาพยายามเฮ็ดให้ตะวันเป็นคนที่โตขึ้นนะ แต่ตะวันก็ยังเลือกที่จะอยู่ที่เดิมที่แม่เคยวางไว้ให้ ถ้าขืนเขายังอยู่กับตะวันต่อไปอ่ะ เขาจะต้องเสียเวลาถิ่มกว่านี้แน่นอน เขาว่าตะวันกลับไปเป็นเด็กน้อยของแม่ต่อไปเถอะ
จู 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 จูอย่าเลิกกับตะวันเลยเด้อ นี่จูเครียดที่ว่าตะวันเว้นระยะห่างจากจูเพราะว่าตะวันย้านติดไข้กับจูแม่นบ่นี่ไง ตะวันบ่ได้เว้นระยะห่างแล้วตะวันบ่ย้านแล้ว จูอย่าเลิกกับตะวันเลยเด้อ
เขาก็งงใจเจ้าของคือกัน ว่าเขาทนคบกับตะวันมาโดนปานนี้ได้จังใดอ่ะ เขาโคตรเสียดายเวลาเลยนะตะวัน
บ่เอาอะ บ่เลิกบ่เอาบ่เอา จูอย่าไปเด้อบ่เลิกบ่เอา
ปล่อย บอกปล่อย
เป็นอีหยังเกิดอีหยังขึ้นลูก
บ่เอา
จูเนียร์เฮ็ดอีหยังลูกแม่นี่ฮะ
แม่ จูจะเลิกกับตะวันตะวันไม่อยากเลิกกับจู
เลิกก็เลิกไปเลยบ่ต้องไปเสียใจดอกลูก ผู้หญิงที่ดีนะก็ต้องดูแลลูกแม่ได้ ถ้าเฮ็ดบ่ได้นะมันก็บ่เหมาะสมที่สิมาเป็นคู่ชีวิตกันดอก จูเนียร์บ่เหมาะสมกับลูกแม่สักนิดเดียวเลย เชื่อแม่นี่ลูก
แม่น จูมันบ่เหมาะสมดอกแม่
จู
คนที่บ่เติบโตนะคือคนที่บ่มีอนาคตให้ไผทั้งนั้นแม้กระทั่งโตเจ้าของเอง แล้วจูก็บ่ได้อยากอยู่กับคนแบบนี้แล้ว แล้วก็เชิญให้แม่อยู่กับลูกชายของแม่ไปตลอดชีวิตเถอะ
จู จูอย่าไปบ่เอาจู
สร้างมันเถอะลูก
จู
ลูกกันยังมีแม่บ่ต้องไปสนใจคนที่ดูแลลูกแม่บ่ได้ดอกสร้างเถอะอยู่กับแม่เถอะลูกสร้างมันเถอะลูกสร้างมันเถอะลูกสร้างมันโอ้บ่ต้องไปสน
จู บ่เอา บ่เอาแม่ แม่ แม่ได้ซักผ้าบ่นี่ เป็นหยังในตู้ผมคือบ่มีเสื้อผ้าจักตัวบ่มีเสื้อใส่แล้วเดะนี่
แม่ซักให้แล้วลูก เหลือตั้งแต่เอาไปตาก เดี๋ยวแม่สิไปตากละเนี่ย
แล้ว อันนี้ แม่เป็นหยังนี่บ่สำบายบ่หน้าคือซีดแท้
บ่ได้เป็นหยังลูก แม่สำบายดี
แล้ว แม่ได้เฮ็ดกับข้าวไว้บ่นี่ ผมหิวข้าวแล้วแหม
แล้วล่ะลูก เดี๋ยวแม่ไปแต่งผ้าขาวมาให้เด้อลูกเด้อ บักหลาท่าแม่อยู่นี่เด้อลูกเด้อ
แม่ แม่เป็นอิหยังแม่ แม่ แม่เป็นอิหยัง แม่ ผมต้องเรียกจั่งไหนนี่แม่ แม่ แม่ แม่เป็นอิหยังแม่ แม่ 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 แม่